นี่ได้แล้ว ปลาสดๆนะคะตัวใหญ่ไหมนี่ไงนี่ไง สดๆฉะนั้นเนื้อปลาของเราสุดยอดไม่เหม็นคาวนะ
หมดแล้วยังไม่ไปไหนเลย
เอามา
แล้วปลาของเรานี่จะเนื้อหวานนะน้ำจิ้มก็สุดเด็ด
แต่ปลากินปลากินขนมปังเดียวที่นี่
นี่กินขนมปังนะคะที่นี่
ปลาฝรั่ง
<laughs> เป็นปลาฝรั่ง นะ แป๊บเดียวนะคะวันนี้ เดี๋ยวเราคอยดูต่อไป ว่ากี่นาทีจะตกได้อีกหนึ่งตัว ปึ๊บ
มันขึ้นบนเนาะ
คนทำไม่เป็นก็ตกไม่ได้นะคะ ไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีวิสัยทัศน์ <laughs> กับป่า <laughs> เรามาดูว่าพี่เขาตกได้ตอนไหน
ไส้เดือนนี่งบงบไปเรื่อยๆ
เข้าเลยละเอียด
อันนี้เป็นปลาฝรั่งนะคะ
จะหลุดไหม
ไม่หรอก
ห้ามกระเด็นห้ามกระโดด ปึ๊บมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทดสอบไหม
ลอง
มาแล้วมาแล้ว
ปลาว่ามาโน่นหัวท้ายบ่อมาแล้ว
<laughs> เรามาดูกันนะ ปึ๊บปึ๊บ
เย็นมาก
ปึ๊บ
ธรรมดาวัดหรือวัดหรือวัด ว่าไม่ได้ตกเนี่ย
ได้หรือยังได้หรือยัง เงียบอยู่นะคะเงียบอยู่ ตากำลังว่ายมา
ปลาผมมาไกล
กำลังมากำลังมา กำลังมา ตัวนี้ก็ประมาณ
ครึ่งโลทั้งตัว
ครึ่งโลนะคะ ปลาจะไม่เหม็นคาวนะที่เนี่ยลูกค้าจะกินแล้วอร่อยอร่อย
ใช่โอ้ยิ่งเผายิ่งหวาน
ยิ่งเผายิ่งหวานปึ๊บอุ้ยหลุดหลุดหลุด
มา
หลุด
คือไปเสร็จแล้ว ผมยังไม่ได้
<laughs> หลุดแล้วหลุดแล้วลองใหม่นะ